ดังใหญ่เล้ว นางเอกซุปตาร์บินด่วนไปสหรัฐหลังแบรนด์ดังระดับโลกต้องการตัว เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยได้ไม่กี่วันก่อนเพราะไปพักผ่อนที่นอร์เวย์ประเทศบ้านเกิดมาสำหรับญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน อุรัสยาสและล่าสุดก็มีรายงานอีกครั้งว่าเธอนั้นกำลังจะบินไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในอินสตาแกรมของโวกไทยเล่นได้โพสต์ข้อความว่าญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน อุรัสยาสออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมชมโชว์คอลเลกชันครูซประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากแบรนด์หลุยส์วิตตองที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ในฐานะ Friend of Louis Vuitton ติดตามการรายงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ได้ที่โวประเทศไทย แฮชแท็ก แอล วี Cruise แฮชแท็ก หลุยส์วิตตอง ยังไงก็ขอให้สาวยาย่าเดินทางปลอดภัยนะคะ